ทาดา วันนี้เราจะมา unbox เจ้า ApitorRobotX กันค่ะ นี่เลยพอเปิดกล่องออกมาโห ทุกอย่างแพ็คไว้อย่างดีมากๆ หลังจากนั้นนะคะจะเห็นคู่มือเล่มสีฟ้า ในคู่มือเล่มสีฟ้าจะมีวิธีต่อหุ่นยนต์หนึ่งแบบ อีก สิบสอง แบบสามารถดูได้ในแอปพลิเคชัน Apitor Kids และนี่ค่ะทุกคนเขามี User Guide ให้เราด้วยค่ะ ในเล่มนี้นะคะจะมีคำอธิบายเกี่ยวกับ Robot X Control Module ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Infrared Sensor Multicolor Sensor Low Speed High Speed Motor วิธีการใส่แบตเตอรี่ สถานะ แอล อี ดี วิธีการดาวน์โหลดและติดตั้งแอป Apitor Kids ที่รองรับทั้งระบบปฏิบัติการ iOS และ Android วิธีการเชื่อมต่อบลูทูธและคำถามที่พบบ่อยต่างๆ และนี่ค่ะ Main Control Unit หรือชุดสมองกล เราจะใช้ถ่าน สอง เอ นะคะ ทั้งหมด สาม ก้อน ใส่เข้าไปเลยค่ะ แบบนี้ นี่ จากนั้นกดปุ่ม power เพื่อเปิดการใช้งาน นี่ไฟ แอล อี ดี ก็จะกระพริบแบบนี้นะคะ เรื่องคุณภาพไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ตัวต่อเป็นตัวต่อลิขสิทธิ์แท้ สีสันสวยงาม ผ่านมาตรฐานมอก และที่สำคัญสามารถต่อเข้ากับตัวต่อแบรนด์ดังที่มีอยู่ที่บ้านได้โดยไม่ต้องซื้อเพิ่ม เจ๋งสุดๆ และที่สำคัญไปกว่านั้นคือเขารับประกันแบบพรีเมียม หนึ่ง ปีเต็มๆไปเลย เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมแอปพลิเคชันกันนะคะ ว่ามีภาพรวมและวิธีการใช้งานอย่างไรบ้าง เมนูแรก Learn หรือเรียนรู้ กดเข้าไปจะเจอบทเรียนการเขียนโปรแกรมตั้งแต่บทเรียนที่หนึ่ง ทำตามคำแนะนำทีละขั้นตอนไปเรื่อยๆ ด้านซ้ายมือคือบล็อกชุดคำสั่งทั้ง แปด กลุ่มของ Scratch สาม เพื่อสั่งการให้ตัวละครทำตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการ เรียนไปเรื่อยๆ จนถึงบทเรียนที่ สิบเอ็ด รับรอง เรียนจบ เขียนโค้ดเป็นแน่นอน เมนูที่สอง Control หรือการควบคุม กดเข้ามาจะเห็นแป้นควบคุมมอเตอร์ความเร็วสูงและความเร็วต่ำ ทำให้หุ่นยนต์เคลื่อนที่เดินหน้าถอยหลัง ซ้ายขวา หัวข้อที่สาม Build หรือสร้าง จะมีหุ่นยนต์ให้สร้างทั้งหมด สิบสอง แบบ และมีคำแนะนำในการสร้างหุ่นยนต์แต่ละแบบทีละขั้นตอน มากันที่หัวข้อที่ สี่ โค้ดหรือเขียนโค้ด จะมีหุ่นยนต์ที่เขียนโค้ดมาให้แล้วทั้งหมด แปด แบบ และทุกคนสามารถสร้างโค้ดเขียนโปรแกรมเองได้ด้วย และที่สำคัญไม่แพ้กัน พอเขียนโค้ดเสร็จ สามารถแชร์ไปให้เพื่อนและรับของเพื่อนได้ด้วย หัวข้อสุดท้าย Help หรือช่วยเหลือ จะมีข้อมูลเกี่ยวกับ Robot X วิธีการเชื่อมต่อหุ่นยนต์ การใส่แบตเตอรี่ การเชื่อมต่ออุปกรณ์กับกล่องควบคุม วิธีการใช้งานแอปพลิเคชัน และคำถามที่พบบ่อย ถ้าอยากเปลี่ยนภาษาล่ะทำไง นี่เลยฟันเฟืองมุมบนขวามือ สามารถเปลี่ยนภาษาได้ตรงนี้ มีภาษาไทยด้วยนะ และก็ถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอย นี่เลย พระเอกของเราในวันนี้ แทนแทนแทน เจ้ารถตุ๊กตุ๊กที่ประเทศไทยได้รับเกียรติเป็นอย่างมาก ให้เป็นโมเดลสัญลักษณ์ประเทศไทยเพียงหนึ่งเดียว ภูมิใจแทนคนไทยสุดๆ จากนั้นกดสร้างกันเลยค่ะ ต่อตามคำแนะนำไปทีละหน้าจนเสร็จนะคะ และในแต่ละหน้าเขาก็จะมีคำแนะนำบอกอีกค่ะ ว่าจะต้องใช้ตัวต่อแบบไหนกี่อันกี่อัน ง่ายมากๆเลยค่ะ รับรอง เอาละค่ะ ตุ๊กตุ๊กของเราเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ โห เท่สุดๆไปเลย หลังจากนั้นกดเชื่อมต่อบลูทูธกับมือถือหรือแท็บเล็ตได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะลอง control กันดูนะคะ สาม สอง หนึ่ง ไปเลย วู้ ApitorRobotX สุดยอดสื่อการเรียนรู้ coding ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตอบโจทย์ทุกสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ตามหา สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด ฝาก subscribe และกดกระดิ่งช่อง ChevaSTEM กันด้วยนะคะ ติดตามคลิปเจ๋งๆ ได้ที่นี่ที่เดียว